สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน แซ่บอีกแล้วพี่น้อง แซ่บอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง โอ้ หลายอย่างพี่น้อง มีพะโล้ อันนี้ปลาแดกทอดพี่น้อง ปลาร้าทอด ตำปูม้าพี่น้อง กรรไกรพี่น้อง นี่มันบ่เต็มเลยกล้องครับ นี่แจ่วพี่น้อง โอ้ มาแซ่บพี่น้อง นั่นแหละครับ มา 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 ใส่ตำบักหุ่งพี่น้องก่อนหมู่เลย ผักเข้ากับไรนะครับ สองคนพี่น้อง พี่น้อง ทุกอย่างพี่น้อง เฮ็ดเองเบิดพี่น้อง นี่ ชิมพะโล้ก่อน ฝีมือพ่อน้อง นี่ตำบักหุ่งพี่น้อง ใส่ปูม้าพี่น้องเบิ่ง ตำปลาแดกทอดพี่น้องนะ เดี๋ยวทำให้เห็นคลิปนี้พี่น้อง แซ่บก็เบิ่ง กินแซ่บแล้วพี่น้องเด้อ โอ้ หลายอย่างพี่น้องไปเลย สองคนพี่น้อง ผมดูไปกันพี่น้อง นะครับ
ปูม้าอร่อย
ปูม้าพี่น้อง ปลาแดกทอดพี่น้อง โอ้โห นี่ สามชั้นพะโล้ครับ ลองแจ่วซีฟู้ดครับ
กินดีจ้ะ
แซ่บพี่น้อง แซ่บบ่ครับ
แซ่บ
โอเคครับ
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลีพุ่นนะครับ เดี๋ยวกินได้ครับ เอาออกไปก่อน
ของแซ่บ
ของแซ่บมันกินยากจังหน่อยพี่น้อง มันต้องทุบ แซ่บใช่ไหมครับ
งานแซ่บมากเลย
แซ่บเพิ่นว่า พี่น้อง จัดเบิ่ง อันนี้ปลาแดก ปลาร้า ปลานิลครับ โรยเลยพี่น้อง โรยพริก พริกป่นกับพริกเม็ดครับพี่น้อง หั่นใส่ เอาตอนมะละกอไหมครับ เอามาชิมมะละกอ
ยังจ้ะ
ยังบ่
แต่ยังแซ่บปลาร้าอยู่
โอ้ กินปลาร้าอยู่เพิ่นว่า บอกกันบ่ค่อยฮู้เรื่องพี่น้อง คนหนึ่งเว้าภาษากลาง คนหนึ่งเว้าไทยนะ ผมเว้าอีสานพี่น้อง
เว้าได้
ไหนผ่านมาเห็นคลิปของเบิ้มกินแซ่บแล้วพี่น้องครับ ฝากคอมเมนต์นะพี่น้องครับ ว่าอยู่ในประเทศนอกประเทศ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ส่วนบ่กินครับ โอ้ มุกดาหารคือเก่าพี่น้อง
แซ่บคือเก่า
ครับ
ชิมเส้นบ้าง
ได้อะไรครับ
ถั่ว
ถั่ว
ฝักยาว
พี่น้อง ไข่ผู้ครับ
กรอบมาก
อืม
แซ่บ
จัดไปพี่น้อง โอ้ เนื้อปูแซ่บๆ พี่น้อง หวานๆ
ลวกแบบสะดุ้งอะ อร่อย
ออกไปพี่น้อง
ของโปรดของฉัน
อืม
เข้มข้น
โอ้ยพี่น้อง แซ่บปานนี้สิได้เฮ็ดขายอยู่พี่น้อง โอ้
แซ่บกว่าอยู่ตลาดเลย ตลาดไม่ค่อยแซ่บ
พี่น้องกินพี่น้อง ผมเป็นคนเฮ็ดนะครับพี่น้อง ผมตัวผม
แซ่บจริง ตลาดโห มันจะกินน้ำตาล
อืม หลายเลยตัวนี้
อร่อย
ปูเยอะมาก อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บมากครับ กินบ่เบิดเอาพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยนะครับ โอ้ เอาซ้ำอิ่มเนาะครับ เขาหลายอย่าง โอ้ พื้นที่ทางในครับ เข้าสู่พื้นที่ครับ เมนูผมก็สิอย่างเดียวเอาเนาะ เกือบหน่อย
กรอบมาก
จำไปเนาะ ปลาร้านี่พอดีแซ่บครับ บ่เค็มพี่น้อง ปรุงใส่ชูรส ใส่มะนาวพี่น้อง
แซ่บ
ปลาร้านี่ส่งมาจากนครปฐมครับ ทอดมาเรียบร้อยพี่น้อง
บางแค
บางแคพี่น้อง บางแค เดี๋ยวให้กินพี่น้อง
คนสวยส่งมาให้
น้องพี่น้องครับ โอ้ อยู่แล้วพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง จังได๋มื้อนี้ เบิ้มกินแซ่บก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ กับกิริยาท่าทางในการกินครับ ถ้าบ่สุภาพประการใดครับ มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกินใหม่ครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ